มีวิธีสูตรเด็ดในการหมักหมูกระทะให้นุ่มให้อร่อยเข้มข้น เฟสหมูกระทะนะคะนะ ร้านนี้เราเคยกินแล้วเป็นแบบว่า Delivery ถึงบ้านมีทั้งหมูกระทะแล้วก็ชาบูด้วยเราเคยชิมน้ำจิ้มของเขาเนี่ยคือมันเข้มข้นมันถูกปากเราสามขวดร้อยด้วยกัน เราก็เลยจัดมา เป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ยสองขวดแล้วก็จัดซีฟู้ดมาอีกหนึ่งขวดซีฟู้ดเขาก็กลมกล่อมนะคะใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบเผ็ด จัดจัดรสจัดมากกว่าเดิมหน่อยนะคะก็เติมพริกไปได้อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะแล้วก็ จะมาดูว่ามันจะเข้ากับหมูหมักของเราขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เสียงฝนดังมากเลยนะคะเราจะบอกวิธีแบบเงียบๆกันไปแล้วกันเนาะฝนตกเฉยเลย จัดส่วนผสมกันเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยเสียงฝนจะดัง แทรกแซงนิดนึงนะคะเราหมักหมูตามปริมาณที่เรากะกะเอาอย่างนี้ละค่ะแล้วก็เดี๋ยวไก่ก็จะหมักเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะแต่ลดปริมาณลงตอนนี้ได้เวลาที่จะคลุกเคล้าแล้วหมักกันเลยค่ะ ฟรึบ หมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนก็หยุดพอดีเลย <laughs> เราหมักให้เข้ากันนะคะผสมให้น้ำหมักของเราเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อเราจะใช้เวลาหมักประมาณ สี่ชั่วโมงแล้วตอนนี้เราก็จะมากินกันตรงนี้นะคะแล้วก็ คลุมพลาสติกนะคะแรปให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเนื้อไก่ก็เช่นเดียวกันนะคะที่เราหมักเมื่อกี้ก็เครื่องหมักเหมือนกันเลยนะคะก็แค่ลดปริมาณลงมาเท่านั้นเอง เนื้อไก่นุ่มง่ายค่ะแป๊บเดียวก็เข้าเนื้อแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นแช่ไว้เลยค่ะ เติมน้ำเลยหม้อกลางใบหนึ่ง น้ำซุปฉบับ ที่กระทัดรัดนะคะ ไม่ยืดเยื้อทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มี ซี่โครงไก่ แล้วก็ไม่ได้มีเล้ง ไม่มีกระดูกหมูนะคะ เราใช้เป็นนี่ผัก เศษผักก้านๆ แล้วก็เห็ดเข็มทองเนี่ย ตรงปลายๆที่เราไม่กินอ่ะ แล้วก็มาใส่ กระเทียม ใครมีหอมใหญ่หอมแดง ก็ใส่ไปได้ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนก้าน ของกะหล่ำ นะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ผงปรุงรสนี่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ พูนๆหน่อยใส่ไป ที่บ้านมีน้ำดำชาบูเหลือนะคะ ก็ใส่เลย น้ำดำชาบู นี่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ประมาณสองช้อนชาเบาๆ และตอนนี้ก็ต้มไปเลยค่ะ ต้มให้น้ำเดือดให้รสชาติกลมกล่อมเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสกันตามใจชอบเลยสำหรับน้ำซุปในแต่ละบ้านจะชอบแบบไหนนะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ร้านนี้มีทั้งขายส่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะแล้วก็ชาบู ตอนนี้มีน้ำจิ้มขายแล้วค่ะ มีสามรสด้วยกันนะ เดี๋ยวซีฟู้ดสายเขียว แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ สามขวดร้อยค่ะ โคตรถูกอ่ะ เดี๋ยววันนี้มาชิมน้ำจิ้มหมูกระทะกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่ง รอพี่ปั๊กมากินกันด้วยนะคะสำหรับหมูกระทะที่เราจัดเตรียมกันไว้เรียบร้อย ได้หมักกันไปประมาณสี่ชั่วโมงได้นะคะ ตอนนี้ก็ ตั้งเตารอเลย มีกะหล่ำมี เห็ดเข็มทองมีขึ้นช่ายนะคะ ก็เตรียมมาประมาณนี้
ก็เอามันลงแล้วเดี๋ยวกระทะไหม้ น่ะ
หมักมันไว้พร้อมเลย มันเป็นเส้นได้เลย กินได้เลย
อ๋อใช่เออเรามีมันนั่นด้วยนี่หว่า
หมักแบบบางๆอ่ะ ใช่ ฉันเตรียมมาแล้ว หมักไว้ อ่ะเดี๋ยวลองนะ อ่ะสวัสดียังอ่ะ
ไม่เอาหิวแล้ว
สวัสดียังอ่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
น้ำจิ้มสุกี้เฟสหมูกระทะ เดือดแล้ว
ใส่เลยให้หมดขวดอ่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง หนึ่ง หนึ่งขวดนี่ก็จะได้สองถ้วย
เออกำลังดีนะ
เออ ต้องปาดเนื้อข้างในกินหน่อยนะ
อร่อยนะ
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยเคยกินไง
เขาเขียนว่าเป็นสูตรพริกกะเหรี่ยงด้วย
เออ อันนี้คือสูตรหมูกระทะ สีชอบสีว่าสีมันดุ
ถ้ากินเรื่อยๆน่าจะเผ็ดแน่เลยอะ
สีมันดุดิ
อืม อืมอร่อยอร่อยแนะนำ
จับเลยโห กระหล่ำซอยชอบกินมากเลยชอบปะชอบ
โอ้โห โชว์เซียนตลอด
ไข่ดาว
อืม ลองก่อน อ่าลอง จุ่มเลย ปักเลย ไก่ย่าง ไก่ย่าง ค่อยๆขึ้นมา โอ้โห
เห็นไหม
จัด หวานไหม
อร่อยอ่ะวันนี้หมดแน่ไก่
เค็มไหม อร่อยไหม
อร่อย ไก่จะหมดแล้วด้วย
<laughs> น้ำจิ้มยี่ห้อนี้เป็นไง
อร่อยดีเข้มข้น
กินผสมกับซีฟู้ดนี่เข้าเลยอะ
อืมแล้วใส่ผสมซีฟู้ดด้วย
อืมแต่คอแห้งหน่อยนะ
ฮะ
คอแห้งหมูหมักหน่อย <laughs> เออ ยังตามยังตามอยู่ กล้องยังตามอยู่
วันนี้หมักหมูไม่นานเนอะใช่ป่ะ
ไม่นานไม่นาน
ขนาดหมักไม่นานแป๊บเดียวยังนุ่มเลย
อืม
เป็นการหมักที่ไม่เหมือนใครจริง
<laughs>
ๆไปติดตามชมดูวิธีดีกว่า ว่าหมักยังไง
อ่า
เนาะ
ได้
รับชมคลิปกันมาแล้วอ่ะ จะรู้ได้เลยว่าหมูกระทะก็ทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆเนาะยังไงวันนี้เดี๋ยวขอไปซัดเนี่ยให้หมดก่อน
<laughs>
เพราะวันนี้คงได้แค่กระทะนี้แล้วล่ะ
อิ่ม
แน่นจริงๆ
แน่นจริงเนาะ
เออ
อ่า
ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ถูกปากไหม ครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้ รอชมเมนูต่อไป ว่า Food Day จะพาคุณไปทำอะไรจะพาไปชมอะไรหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมกันครับ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ